สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ ขยายเสื้อที่ไม่มีตะเข็บนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะเราจะตัด แขนเสื้อนะคะออกมาขยายด้านข้างนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องพับนะคะ วัดแขนให้พอดีกันนะคะ แล้วก็ดูว่าเราจะตัดประมาณสักเท่าไหร่ดีนะคะ เขาถึงจะ โอเคนะคะ อันนี้เราต้องคุยกับลูกค้านะคะ ว่าเราจะตัดตรงไหนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่อยากได้แขนสั้นนะคะ เราก็ตัดได้ออกได้พอประมาณนะคะ แต่จะตัดได้แค่ไหนนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าตัวเสื้อที่เราจะขยายนั้นแค่ไหนนะคะ อันนี้ปลายแขนนี้เรา จะต้องเลาะออกนะคะ เลาะด้านข้างออกนะคะ เราก็ต้องเลาะแขนออกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของแขนนะคะ เราจะต้องมาแบ่งผ้าอีกนะคะ ตัวนี้เราขยายไม่เยอะนะคะ เราขยายออกข้างละประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ เราก็จะแบ่งผ้า ออกเป็นสองส่วนนะคะ ผ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะวางยากนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะแบ่งกันออกเป็นสองส่วน ผ้าแบบนี้เป็นผ้าที่ค่อนข้างจับยากนะคะ มีความพลิ้วความลื่นนะ คนแก่ชอบใส่นะคะ เสื้ออย่างนี้ เนี่ยนะคะ ก็ตัดอย่างนี้ แล้วก็เอาวางให้เท่ากัน แล้วก็ตัดออกมา เห็นขยายนิดเดียวอย่างเงี้ยออกสองข้างก็ถือว่าเยอะนะคะ จากนั้นเราก็เอาเศษที่เราตัดออกนี่แหละนะคะ มาต่อกัน พอต่อกันเรียบร้อยนะคะ เราก็ เอาไปโพ้งนะคะ พอโพ้งเสร็จนะคะ เราก็จะมา เริ่มเย็บด้านข้างกันนะคะ ตรงนี้รักแร้ ตรงนี้ปลายแขนนะคะ เราก็ทำการวาง วัดรักแร้กับปลายแขนนะคะแล้วเราก็จะเย็บ เพื่อสร้างตะเข็บช่วงรักแร้ให้เขานะคะ การทำแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เสื้อดูเป็นทรงขึ้นนะคะ เอาสองชิ้นวัดกันนะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเย็บได้เลย ทำการ เย็บเข้าข้างนะคะตัวนี้เราจะไม่ตัดผ้าเป็นมุมแหลมหรืออะไรนะคะ ช่วงรักแร้ที่เราเย็บไว้ให้ตรงกันนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้นะคะปลายแขนลูกค้าก็คับนะคะแล้วก็ต่อยาวเลยนะคะเท่ากันตลอดแนวไปเลยนะคะ การต่อข้างอย่างนี้นะคะเราต้องเฉลี่ยผ้า ให้พอดีกันนะคะ เป็นผ้าที่ค่อนข้างจับยากนะคะ เศษผ้าตรงชายนี่ก็สำคัญนะคะเราจะเอาไปต่อกับแขนได้นะคะ เราต่อจาก แขนด้านบนลงมาหาชายนะคะอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เราจะต่อจากด้านบนลงมา จับรักแร้เป็นหลักนะคะไม่งั้น เราจะเฉลี่ยผ้าไม่เท่ากัน ตรงชายผ้านี้เราก็ดูด้วยนะคะเราต้องเฉลี่ยให้ มันเท่ากับอีกชิ้นหนึ่งที่เราต่อไปแล้วนะคะไม่งั้นมันจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ไปโค้งนะคะ พอโค้งเสร็จนะคะเราก็มาตัดชายทิ้งนะคะ เหลือหางไว้นิดนึงนะคะไว้พับตอนที่เราจะพับชาย ตัดเหมือนกันสองข้างนะคะ สังเกตนะคะว่าเราไม่ตัดจนถึงนะคะเราจะเหลือไว้นิดนึงเพื่อที่จะไว้พับ เนี่ยนะคะใช้วิธีพับอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะเก็บ ตรงรอยต่อได้เนียนขึ้นนะคะ จัดแต่งนิดหน่อยนะคะตรงนี้มันก็จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดงานเราก็จะเนียนนะคะ เย็บยาวๆเลยนะคะไม่ต้องย้ำ ประมาณนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ สังเกตการพับเราดีๆนะคะเราจะพับกลับไปกลับมา เย็บตอนนี้นะเย็บให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะคะไม่งั้นมันจะไม่เนียนนะ จากนั้นเศษเล็กๆตรงนี้สำคัญนะคะ เราเอามาต่อ ปลายแขนออกให้มันได้ เท่ากับช่วงข้างตัวนะคะที่เราขยายออก อีกชิ้นหนึ่งก็ต่อเหมือนกันนะคะ ส่วนมากคนแก่นะประจำนะคะเสื้อแบบนี้ได้ขยายประจำนะคะเราก็ หาเศษผ้าในตัวเสื้อนั่นแหละนะคะ ราคางานนะคะราคางานก็ เริ่มต้นได้ตั้งแต่60 70 80 90 100 120 104 105อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วแต่ความ สามารถของช่างนะคะ แล้วแต่ที่เราตกลงกันนะคะ ราคางานขึ้นอยู่กับช่างนะคะ การต่อนะคะเราก็วางตำแหน่งที่เราเสริมผ้าออกนะคะให้มันได้กึ่งกลาง กลางแขนนะคะให้มันเท่ากัน จากนั้นก็เย็บวนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไม่เก่งกับผ้าพวกผิวๆอย่างนี้นะคะก็ให้เราเอาไปรีดให้มัน เรียบๆนะคะมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ราคางานของเราแปะอยู่หน้าเฟซคนซ่อมผ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้อะไรเท่าไหร่ก็เข้าไปดูได้นะคะ ไม่ได้ห่วง เป็นราคางานคร่าวๆนะคะ เป็นราคางานกลางๆ ไม่ได้ใช่ว่าทุกอย่างต้องเอาเท่านี้นะคะ ทุกงานมีราคาขึ้นลงตามความยากง่ายนะคะ ช่างต้องเป็นคนใช้สายตา พอเราต่อเสร็จแล้วก็ไปโค้งปลายแขนนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ออกมาข้างละนิ้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็ทำให้เสื้อตัวใหญ่ขึ้นได้พอสมควรนะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ